สวัสดีครับผมปราณเวทครับเราก็พบเจอกันเป็นประจำนะครับทางช่องโหราสาระ style ปราณเวทครับ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงชะตาของชาวราศีพฤษภครับก็คือท่านที่มีลัคนาอยู่ที่ราศีพฤษภหรือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤษภาคมถึง สิบสี่ มิถุนายนเป็นการทำนายดวงชะตาประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองห้าหกหก นี้ครับ สองภาพนี้เป็นภาพดาวจรซ้ายมือภาพดาวจรณวันที่หนึ่งขวามือภาพดาวจรณวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ในเดือนนี้นะครับจะมีดาวย้ายราศีกันอยู่หลักๆสามดวงครับไม่นับดาวจันทร์เลขสองครับซึ่งผมได้พิมพ์ไว้ให้แล้วตรงนี้นะนะครับว่าย้ายเข้าราศีอะไรเมื่อวันที่เท่าไหร่นะครับนะซึ่งก็ได้แก่เลขสี่ครับดาวพุธจะย้ายจากราศีธนูนะครับเข้าสู่ราศีมังกรในวันที่ห้าและย้ายต่อจากราศีมังกรเข้าสู่ราศีกุมในวันที่ยี่สิบสองครับเลขหนึ่งดาวอาทิตย์ย้ายจากราศีมังกรเข้าสู่ราศีกุมในวันที่สิบสาม สุดท้ายคือเลขหกครับดาวศุกร์ย้ายจากราศีกุมเข้าสู่ราศีมีนในวันที่สิบแปดกุมภาพันธ์ส่วนดาวอื่นๆยังคงโคจรอยู่ที่ราศีเดิมตำแหน่งเดิมครับไม่เปลี่ยนแปลงตั้งแต่ต้นเดือนจนถึงสิ้นเดือนเลยครับส่วนท่านใดที่อยากจะทราบนะครับความเป็นไปของดวงดาวนะอยากทราบรายละเอียดของดาวคุณภาพดาวเนี่ยก็ไปรับชมรับฟังนะครับในคลิปดาวจรได้นะครับซึ่งผมได้จัดทำไว้แล้วครับอ่ะคราวนี้เรามาดูกัน นะ ดาวจรอยู่ในลักษณะตำแหน่งอย่างนี้นะครับโดยภาพรวมเนี่ยต้องถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับถือว่าดีทั้งนี้ทั้งนั้นเพราะอะไรทั้งนี้ทั้งนั้นเพราะว่า นะครับลัคนาของชาวราศีพฤษภนะครับอยู่ตรงนี้เนาะนะเลขหกนี่คือดาวดาวศุกร์นะครับเป็นดาวประจำตัวของชาวราศีพฤษภนะครับ ในช่วงเดือนนี้ถือว่าเดินอยู่ใน มุมที่ดีครับอยู่ในภพกัมมะนะครับนะราศีกุมภภพกัมมะเดือนการงานแล้วก็พอถึงวันที่สิบแปดกุมภาพันธ์ก็ย้ายเข้าสู่ราศีมีนราศีมีนเนี่ยเป็นภพลาภะนะลาภะคือโชคลาภความสำเร็จแล้วก็รายได้แล้วก็ดาวศุกร์อยู่ตำแหน่งนี้เนี่ยเป็นอุดเลยนะตอนอยู่ราศีกุมเนี่ยนะครับได้ตำแหน่งอุจจาวิราชนะอันนี้ถือว่าดีนะครับแล้วก็อยู่ในตำแหน่งอุดอุดคือดีขึ้นดีกว่าเดิมดีกว่าอุจจาวิราชอีกนะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าในช่วงเดือนนี้เนี่ยนะครับชาวราศีพฤษภอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับนะแถมไปโคจรร่วมกับเลขห้าดาวพฤหัสบดีนะครับซึ่งโคจรเป็นเกษตรอยู่ในราศีมีนด้วยนะเกษตรคือมั่นคงเป็นปึกแผ่นเป็นหลักเป็นฐานแล้วก็ดาวพฤหัสบดีเองก็หมายถึงโชคลาภและความสำเร็จอยู่แล้วด้วยนะครับเพราะนั้นนะครับตั้งแต่วันที่สิบแปดกุมภาพันธ์เป็นต้นไปเนี่ยนะครับดียิ่งขึ้นนะนะเพราะนั้นในถ้าเกิดตีความก็คือประมาณช่วงครึ่งเดือนหลังดีกว่าช่วงครึ่งเดือนแรกนะหลักๆเลยนะนะครับอ่ะคราวนี้มาส่วนในเรื่องของการงานล่ะในเรื่องของการงานเนี่ยนะครับ เราก็ดูที่ ราศีกุมเนี่ยครับภพกัมมะนะเรือนการงานนะครับในช่วงตั้งแต่ต้นเดือนเนาะ เลขหกนี่คือดาวศุกร์นะครับอยู่ที่ตำแหน่งนี้ได้อุจจาวิราช นะแสดงว่าช่วงตั้งแต่วันช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบแปดเนี่ยชาวราศีพฤษภค่อนข้างจะมีงานค่อนข้างจะเยอะครับ จะมีงานเข้ามาค่อนข้างจะเยอะหรือว่าค่อนข้างจะเป็นช่วงที่ทำงานค่อนข้างหนักนะออกแนวบ้างานในในช่วงนี้ค่อนข้างจะบ้างานทำนู่นทำนี่เยอะเลยครับมีงานให้ทำเยอะมากเลยนะครับทั้งที่ตั้งใจจะทำเองหรือว่าโดนอะไรนะโดนขอร้องแกมบังคับก็ได้ครับนะมีโอกาสมีโอกาสนะครับงานค่อนข้างจะเยอะ นะแล้วก็ชาวราศีพฤษภในช่วงตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบแปดเนี่ยก็มีเกณฑ์ที่เหมือนกับ พยายามที่จะทำอะไรใหม่ๆขึ้นมาครับเออนะที่สำคัญด้วยนะสำคัญนะครับเป็นงานใหม่ๆที่สำคัญขึ้นมาด้วยก็ได้ครับนะ แต่พอ แต่ในขณะเดียวกันนะครับพอถึงวันที่สิบสามนะนะตั้งแต่วันที่สิบสามไปมีดาวอาทิตย์เข้ามาร่วมด้วยนะร่วมด้วยอยู่ที่ราศีราศีกุมภพกัมมะ นะครับช่วงนั้นเนี่ยตั้งแต่วันที่สิบสามเป็นต้นไปนะเมื่อกี้นี้ดีส่วนดีเนาะนะครับเรื่องความขยันเรื่องงานเยอะก็ส่วนงานเยอะไปส่วนตอนนี้เนี่ยดาวอาทิตย์ก็หมายหมายถึงเรื่องครับเรื่องร้อนใจ มีเหตุเรื่องร้อนใจนะครับเพราะลูกน้องทีมงานคนรอบข้างก็ได้ก็ได้ นะครับหรือแม้กระทั่งมีปัญหากับอย่างว่าครับคนรอบข้างนี้อาจจะลามไปถึงเรื่องอะไรครับผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้นะครับเช่นกัน นะก็อาจจะมีเรื่องร้อนใจมากขึ้นนิดนึงนะครับในช่วงตั้งแต่วันที่สิบสามกุมภาพันธ์เป็นต้นไป นะมีเรื่องวุ่นวายนิดนึงหรือว่าต้องมีเกณฑ์การเดินทางโยกย้ายปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงก็ได้ครับนะอาจจะเป็นช่วงช่วงการเดินทางเพราะการงานก็ได้นะครับนะช่วงนั้นอาจจะชีพจรรองเท้าครับเดินทางบ่อยก็ได้ นะ ส่วน ดาวพุธเนี่ยมา ท้ายๆแล้วเนาะดาวพุธเนี่ยย้ายมาช่วงวันที่ยี่สิบสองนะครับยี่สิบสองกุมภาพันธ์เพราะนั้นเนี่ยช่วงนั้นก็นะการงงการงานเนี่ยต้องดูดีนะครับในช่วงนี้ต้องระมัดระวังช่วงนี้ต้องระมัดระวังนะมีเกณฑ์ที่อาจจะการงานอาจจะมีปัญหามีเกิดข้อผิดพลาดได้ง่ายนะครับกว่าปกติในช่วงนี้ตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองเป็นต้นไป นะแต่ยังไงก็ตามนะถ้าเกิดเราทำงานด้วย อ่ะอย่างว่าที่ว่าครับ นะทำอะไรด้วยการรับรัดกุมนะรอบคอบนะครับไม่ประมาทนะทำอะไรเนี่ยชัดเจนนะครับนะอยู่ในกรอบที่ดีเนี่ยปัญหาต่างๆก็น้อยครับนะอาจจะมีเรื่องอื่นเข้ามาแทนก็ได้ นะไม่ได้หมายความว่างานจะมีปัญหาอย่างเดียวเนาะ นะครับ อ่ะ ต่อไปนะครับเรามาดูดาวเจ้าเรือนบ้างดาวเจ้าเรือนเนี่ยนะครับเจ้าเรือนกัมมะนะก็คือพระราหูครับนะพระราหูยังคงอยู่ที่ราศีเมษ นะครับมีดาวมฤตยูเนี่ยโคจรร่วมด้วยนะร่วมด้วยเนี่ยตั้งแต่ต้นเดือนจนถึงสิ้นเดือนเลย นะและอยู่ในภพวินาศนะของชาวราศีพฤษภ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องการงานของชาวราศีพฤษภเองเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีเรื่องที่ไม่ค่อยสบายใจ นะนี่งานดีไม่ดีส่วนหนึ่งนะอันนี้เรื่องของความไม่สบายใจ นะครับก็ชาวราศีพฤษภอาจจะแบบ มีเรื่องไม่สบายใจมีเรื่องกังวลใจมีเรื่องเครียดเครียดนะครับมีปัญหามีอุปสรรคในการทำงานที่ค่อนข้างจะมาก นะครับหรือว่ามีเกณฑ์การขยับปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานเลยก็ได้ นะในช่วงเดือนนี้นะนะครับมีความเป็นไปได้ครับแต่ก็ยังมองว่าไอ้เรื่องของการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงแหมสโคปกว้างมากนะพระราหูยังคงอยู่ตำแหน่งนี้ไปจนถึงวันที่สิบเจ็ดตุลาคมสองห้าหกหกเพราะนั้นก็มันมีโอกาสครับทุกเดือนแหละนับจากนี้ไป <laughs> มีมีโอกาสมีโอกาสทุกเดือนเลยที่จะมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงเรื่องของการงานได้เรื่อยๆหรือว่ามีความเครียดมีความกังวลใจนะในเรื่องที่เกี่ยวกับความการทำงานก็ได้ครับ อาจจะมีเรื่องทุกข์ใจก็ได้ นะเพราะนั้น ก็อันนี้เป็นเป็นภาพรวมนะครับแต่เครียดหน่อยนะช่วงเดือนนี้ถือว่าเครียดหน่อยเดือนหน้าก็จะเริ่มเบาลงละเพราะว่าดาวมฤตยูเนี่ยจะย้ายออกไป นะครับนะเรื่องงานจะเบาลงจะมีเรื่องอื่นแทน <laughs> ก็ว่ากันไปเดี๋ยวค่อยว่ากันในช่วงเดือนหน้านะครับอ่ะ นะอันนี้คือโดยทั่วๆไปแต่มันมีคำว่าแต่นะเมื่อกี้พูดถึงเรื่องร้ายไปหลายหลายท่านอาจจะตกใจ นะครับก็จริงๆแล้วดาวพออยู่มุมอย่างนี้นะครับดาวที่อยู่มุมอย่างนี้ที่ว่าไปเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็น ในราศีกุมนะฮะหรือว่าในภพ ในราศีเมษมาภพวินาศเนี่ย นะครับที่เชื่อมโยงกันในเรื่องของการงาน นะครับไอ้เรื่องดีๆก็มีครับนะเพราะนั้นในช่วงเดือนนี้นะครับการงานอะไรก็ตามนะครับที่เกี่ยวข้องกับต่างแดนถิ่นไกลต่างชาติต่างภาษานะครับนำเข้าส่งออกงานที่ต้องเดินทางบ่อยๆนะครับหรือว่าเดินทางไกลนะครับรวมไปถึงงานเกี่ยวกับทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนวัตกรรมอะไรใหม่ๆเนาะนะครับสิ่งที่ไม่เคยมีมาก่อนหรือทำอะไรที่ไม่เคยมีมาก่อนเนี่ยอันนี้ถือว่าดี ประสบความสำเร็จดีครับนะหรืออีกมุมหนึ่งก็เป็นพวกสายมูไปเลยนะ ท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับพวกสายมูนะเกี่ยวกับเรื่องของความเชื่อประเพณีนะวัฒนธรรมนะครับเรื่องโบราณของเก่านะแล้วก็โหราศาสตร์พยากรศาสตร์นะครับวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังอะไรพวกนี้นะอันนี้ถือว่าดีครับอยู่ในเกณฑ์ดี นะเพราะฉะนั้นปัญหาที่ว่ามาเมื่อสักครู่นี้เนี่ยจะน้อยลงมากเลยถ้าเกิดเราทำงานในกลุ่มนี้ ครับ อ่ะ ส่วนทางด้านการเงินนะครับการเงินการเงิน การเงินของชาวราศีพฤษภเวลาเราดูการเงินก็ดูเนี่ยครับนะราศีมิถุนเนี่ยภพกดุมภะฐานะการเงินแล้วก็ราศีมีนเนี่ยภพราภะโชคลาภความสำเร็จแล้วก็รายได้โอ้ดาวพฤหัสบดีเนี่ยเป็นเกษตร นะฮะแล้วก็เดินเป็นปกติดีแล้วด้วยนะอันนี้ถือว่าดีเลยครับนะถือว่าดีนะ นะดาวเกษตรคือมั่นคงมีปึกแผ่นเป็นหลักเป็นฐานนะแถมกลุ่มดาวศุกร์ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยภาพรวมแล้วภาพรวมการเงินของชาวราศีพฤษภในเดือนนี้นะถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีครับ อยู่ในเกณฑ์ดีรายรับรายได้เนี่ยเข้ามาเรื่อยๆครับไม่ติดขัดไม่ขาดมือแน่นอนเพราะว่าภพลาภะเด่นมากดีมากนะครับแต่กระดุมพระเนี่ยนะครับซึ่งเป็นดาวพุธเนี่ยนะเดินเร็วมากเลยแสดงว่ามีเกณฑ์การใช้จ่ายปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงค่อนข้างจะเยอะนะคือคือหารายได้เยอะนะแต่ก็มีเกณฑ์การใช้จ่ายค่อนข้างจะมากด้วยเช่นกัน นะในช่วงที่ผ่านในในช่วงเดือนนี้นะครับ นะ คือตั้งแต่วันที่หนึ่งเอาสรุปง่ายๆนะไอ้เรื่องรายรับรายได้นี่คือแน่นอนอยู่แล้วนะเข้ามาเรื่อยๆนะครับแต่อันนี้คือสภาวะของของดาวเจ้าเรือนกระดุมพระคือดาวพุธนะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงห้าเนี่ย นะครับอันนี้ไม่ค่อยดีครับ นะมีเกณฑ์การใช้จ่ายค่อนข้างจะมากนะการเงินไม่ค่อยแน่นอนเท่าไหร่ นะครับนะอาจจะมีเรื่องติดติดขัดขัดมีเรื่องคลาดเคลื่อนเลื่อนออกไปอารมณ์ประมาณนี้ นะครับแต่พอถึงวันที่หกถึงยี่สิบเอ็ดนะช่วงที่ดาวพุธนะครับอยู่ที่ราศีมังกรหกถึงยี่สิบเอ็ดเนี่ยการเงินดีขึ้นครับมีความมั่นคงมากขึ้นนะเงินรายรับรายได้เข้ามาแบบว่าค่อนข้างจะสม่ำเสมอในช่วงนี้ นะแต่พอถึงวันที่ยี่สิบสองกุมภาพันธ์เป็นต้นไป นะดาวพุธเข้าสู่ราศีกุมอันนี้ต้องระวังละนะครับ ชาวราศีพฤษภมีเกณฑ์นะนอกจากมีเกณฑ์ใช้จ่ายแล้วยังมีเกณฑ์ถูกหลอกถูกโกงด้วยนะครับหรือว่าข้อตกลงข้อสัญญาใดๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเงินเงินทองทองผลประโยชน์รายได้เรื่องการงานมักจะมีปัญหาครับ มีโอกาสผิดพลาดคลาดเคลื่อนได้ นะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังในช่วงนี้นะ พูดง่ายๆว่ามีเกณฑ์ถูกหลอกถูกโกงในเรื่องเกี่ยวกับการงานธุรกิจการงานได้ครับต้องระมัดระวัง ตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองกุมภาพันธ์เป็นต้นไป นะครับ อ่ะ นะ สิ่งที่ต้องระมัดระวังเพิ่มเติมนะครับเมื่อกี้นี้พูดไปแล้วเนาะในเรื่องของถูกหลอกถูกโกงอ่ะเสริมนิดนึงนะครับในเรื่องการเจรจานะครับในการเจรจาธุรกิจการค้าตกลงข้อตกลงข้อสัญญาใดๆแนะนำนะครับถ้าเกิดจะทำเนี่ยแนะนำให้ทำในช่วงนี้ครับในช่วงตอนที่ดาวพุธอยู่ตำแหน่งนี้ก็คือตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ครับวันที่หกถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์ช่วงนี้จะดีครับอ่ะปัญหาจะน้อยที่สุดนะไม่ใช่ว่าดีมากนะแต่ก็ถือว่าปัญหาน้อยที่สุดน้อยที่สุด นะครับทำก่อนหรือว่าทำหลังเนี่ยไม่ค่อยสู้ดีครับ ไม่ค่อยสู้ดีอาจจะมีเรื่องติดติดขัดขัดมีปัญหานะงานเอกสารต่างๆอาจจะเกิดข้อผิดพลาดเกิดอุปสรรคปัญหาได้ง่ายนะครับนะหรือว่าใครมาตกลงจดสัญญิงสัญญาอะไรกับเราในช่วงนะในช่วงระหว่างนี้นะในช่วงวันที่หนึ่งถึงห้าหรือว่าในช่วงวันที่ยี่สิบสองนะครับจนถึงสิ้นเดือนเนี่ยช่วงนี้เนี่ยนะไอ้คำพูดสัญญิงสัญญานั้นๆนะครับอาจจะไม่เป็นจริงนะเขาอาจจะทำให้เราไม่ได้นะครับทั้งที่ตั้งใจและไม่ได้ตั้งใจนะบางคนก็ตั้งใจที่จะจะไม่ทำตั้งแต่ละแต่ตั้งแต่ต้นละตั้งแต่สัญญากันละหรือบางท่านเนี่ยบางคนเนี่ยนะครับก็อาจจะพยายามทำให้แหละแต่มันทำไม่ได้ด้วยสถานการณ์อะไรต่างๆของเขานะครับเป็นไปได้ครับมีโอกาสเกิดข้อผิดพลาดได้ เพราะฉะนั้นแนะนำนะการเจรจาธุรกิจการค้าข้อตกลงข้อสัญญาใดๆนะทำในช่วงที่ดาวพุธอยู่ตำแหน่งนี้เนี่ยวันที่หกถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดถือว่าดีครับ นะ นะคือว่าไอ้ดีดีเนี่ยก็คือไม่ได้เสียหายมากแค่นั้นเองนะครับนะแต่ก็อยู่แต่ก็ดีกว่าดีกว่าทุกช่วงนะครับสำหรับเดือนนี้ อ่ะ นะ สิ่งที่ต้องระมัดระวังนะเพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของอุบัติเหตุนะเจ็บเนื้อเจ็บตัวเจ็บป่วยกระทันหัน ยังคงต้องระมัดระวังอยู่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพราะว่านะเลขสามเนี่ยครับดาวอังคารนะมาจากวินาศนะครับมาจากวินาศเลยนะก็อาจจะหมายถึงอุบัติเหตุการเจ็บเนื้อเจ็บตัวเจ็บป่วยกระทันหันได้อย่างที่ว่า นะครับต้องระมัดระวังต่อเนื่องไปนะเพราะนั้นทำอะไรก็ต้อง มีสติรอบคอบไม่ประมาทครับปัญหาต่างๆก็จะลดน้อยลงไปมากเลยหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้นะและอีกส่วนหนึ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือเรื่องของฟืนไฟนะครับอัคคีภัยของร้อนนะถูกน้ำร้อนลวกนะไฟลวกหรือว่าไฟฟ้าลัดวงจรพวกนี้ต้องระมัดระวัง นะครับไฟดูดไฟช็อตเนี่ยต้องระมัดระวัง ครับ ส่วนโฉลกโชคลาภสำหรับชาวราศีพฤษภนะครับใน เดือนนี้นะครับวันที่ดีได้แก่วันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม แล้วก็ สิบเจ็ดถึงยี่สิบสี่ แล้วก็ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด ครับส่วนทิศที่ดีนะครับโอ้เยอะเลยนะตั้งแต่ ทิศที่ดีเนี่ยได้แก่ทิศตะวันตกเฉียงใต้ทิศใต้แล้วก็ทิศตะวันออกเฉียงใต้สามทิศเลยนะครับนะ ตะวันตกเฉียงใต้ทิศใต้แล้วก็ตะวันออกเฉียงใต้นะครับที่จะนำเป็นทิศที่ดีนะครับที่จะนำโฉลกโชคลาภมาให้ส่วนบุคคลที่จะนำโฉลกโชคลาภมาให้นะครับก็ได้แก่ผู้หลักผู้ใหญ่ครับอาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอาของเราได้หมดเลยหรือผู้หลักผู้ใหญ่ที่เราให้การเคารพนับถือก็ได้นะเป็นครูบาอาจารย์เป็นพระได้หมดนะครับนะได้หมดเลยนะแล้วก็มักจะเป็นคนต่างจังหวัดนะหรือเป็นคนต่างชาตินะหรือท่านที่อยู่ ต่างจังหวัดหรืออยู่ต่างประเทศก็ได้ที่นำโฉลกโชคลาภมาให้นะครับ อ่า ต่อไปเรื่องของความรักนะความรักเนี่ย ของชาวราศีพฤษภในเดือนนี้ท่านที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะครับนะโดยภาพรวมเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับไม่ใช่ไม่ดีดีนะครับนะก็ถือว่ารักกันดีมีความสุขแหละนะแต่ในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยอาจจะมีเรื่องติดติดขัดขัดมีปัญหากันบ้างมีเรื่องไม่สบายใจกันบ้าง แค่ช่วงแรกนะแค่ช่วงครึ่งเดือนแรกนะครับแต่ครึ่งเดือนหลังนี่ก็รักกันดีครับรักกันดีมีความสุขมีความเข้าใจกันมากขึ้น นะ ส่วนคนโสดอ่าคนโสดเนี่ยเดือนนี้เนี่ยก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเหมือนกันเนาะนะมีเกณฑ์พบเจอคนถูกใจครับนะแต่แต่อย่างว่าในช่วงนี้เนี่ยมันเหมือนกับคนถูกใจที่เข้ามาเนี่ยแลดูยังไม่ค่อยแน่นอนยังไม่ค่อยชัดเจนนักไอ้คำว่าไม่ใช่แน่นอนไม่ชัดเจนเนี่ยไม่ได้เป็นแค่คนที่เข้ามาอย่างเดียวนะอาจจะเป็นใจของเราก็ได้ทั้งใจเราใจเขานะมีโอกาสเป็นไปได้ทั้งคู่ครับว่าต่างฝ่ายต่างอาจจะคิดว่าเอ้ยตรงนี้ยังไม่ใช่ยังไม่แน่นอนยังไม่ชัดเจนหรือเปล่านะครับคือว่าสรุปว่าในช่วงนี้เนี่ย เอาละมีเกณฑ์พบเจอแต่คนที่พบเจอที่เข้ามาในช่วงนี้นะเป็นช่วงของการศึกษาดูใจกัน นะครับยังไม่ได้สรุปอะไรชัดเจนนะในช่วงเดือนนี้นะนะความสัมพันธ์ก็ยังค่อยๆเป็นค่อยไปครับนะไม่ได้มีความคืบหน้าแบบรวดเร็วอะไรพวกนั้นนะครับนะเป็นลักษณะอย่างนั้นซะมากกว่า ครับทั้งหมดก็เป็น คำทำนายดวงชะตาของชาวราศีพฤษภนะครับประจำเดือนกุมภาพันธ์สองห้าหกหกนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ